สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับวันนี้มาตอบคอมเมนต์ที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะที่สุดนะครับเรื่องของ Honda Click หนึ่งร้อยสิบ คาร์บูเรเตอร์นะครับมีอาการกินน้ำมันควันไหลอ่าควันดำไหลออกนะครับเพื่อนๆนะรถเดินเบาไม่ได้หรือว่าบางทีรถมีอาการเร่งเครื่องเองพอร้อนมากับสะอึกสะดุดนะครับเพื่อนๆนะปัญหาของรถนะครับในตระกูลคลิกแอร์เบดนะครับแล้วก็นูโวนะครับรวมไปจนถึงมีโอ หนึ่งสองห้าถ้าเก่ามานะครับจะมีปัญหาเรื่องของนะครับระบบโช๊คไฟฟ้านั่นเองนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะโดยปกตินะครับโช๊คไฟฟ้าในขณะที่เครื่องยนต์เย็นนะครับในขณะที่เครื่องยนต์เย็นนะครับโช๊คไฟฟ้าจะยกตัวขึ้นนะครับอ่าโช๊คไฟฟ้าจะยกตัวขึ้นอันนี้ผมจะเปรียบเทียบเป็นนะครับโช๊คไฟฟ้านะครับส่วนตัวน็อตที่อยู่ข้างล่างนะครับเป็นนมหนูก็แล้วกันนะครับในขณะที่เครื่องยนต์เย็นนะครับอ่าตัวโช๊คกับตัวนมหนูจะแยกตัวออกจากกันนะครับอ่าในขณะที่เครื่องยนต์เย็นนะครับในขณะที่เครื่องยนต์ร้อนนะครับ อ่าตัวลูกโช๊คจะยืดตัวลงมามาอุดรูนมหนูนะครับเพื่อเป็นการตัดระบบน้ำมันในวงจรโช๊คนั่นเองนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะอันนี้ให้เพื่อนๆเข้าใจไปก่อนนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับเมื่อรถของเราใช้งานนานไปนะครับหลายปีผ่านไปโช๊คของเราก็เสียนะครับเพื่อนๆนะมันไม่ยอมปิดรูมันไม่ยอมปิดช่องทางเดินของน้ำมันทำให้เกิดอาการควันดำน้ำมันท่วมนะครับทุกท่านนะแต่ก่อนที่เราจะฟันธงนะครับว่าตัวโช๊คไฟฟ้านั้นเสียนะครับเรามาทำการตรวจเช็คง่ายๆเบื้องต้นแบบนี้นะครับให้เอาสายของโช๊คไฟฟ้านะครับทั้งสองเส้นนะครับไปต่อเข้ากับขั้วบวกขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับอ่าต่อไว้สักพักหนึ่งนะครับอ่าตัวโช๊คไฟฟ้าจะร้อนแล้วก็จะยืดตัวออกมานะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆสังเกตตรงนิ้วผมดีๆนะครับนิ้วมือนิ้วชี้นี่แหละนะครับอ่าตอนนี้โช๊คกำลังยืดตัวออกนะครับเพราะว่าเราปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไปสร้างความร้อนนะครับนี่นะครับถ้าหากว่ามันยืดตัวออกมาตามค่าความร้อนนะครับนั่นหมายความว่าเมื่อเครื่องยนต์ของเราร้อนได้ที่นะครับโช๊คจะตัดระบบน้ำมันนะครับในวงจรโช๊คทันทีนะครับเพื่อนๆอ่านั่นแหละนะครับถ้าหากว่าโช๊คของเรามีอาการเปิดค้างนะครับแน่นอนรถของเรามีอาการน้ำมันท่วมได้แน่ๆล่ะนะครับรถมีอาการกินน้ำมันควันดำวิ่งไม่ออกนะครับสะอึกสะดุดรอบสูงนะครับเพื่อนๆสะดุดเวลาที่เครื่องยนต์ของเราร้อนนั่นเองนะครับเพราะว่าเกิดอาการส่วนผสมหนานั่นเองนะครับเพื่อนๆนะ ในกรณีที่เราต่อตรงเข้าไปแล้วนะครับในกรณีที่เราเอาขั้วบวกขั้วลบนะครับต่อเข้ากับแบตเตอรี่แล้วโช๊คไม่ยอมทำงานไม่ยืดตัวนะครับเรามีแนวทางเรามีวิธีการแก้ไขนะครับเพื่อนๆนะหรือว่าใครอยากให้โช๊คมันตัดช้าตัดเร็วเราก็มาปรับตรงนี้นะครับหมุนเข้ากับหมุนออกแค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะนี่หมุนเข้ากับหมุนออกนะครับ ตรงนี้นะครับให้มันยืดตัวมากยืดตัวน้อยนั่นเองนะครับเพื่อนๆทุกท่าน ถ้าหากว่าเราหมุนเกลียวออกเยอะนะครับมันจะตัดช้านั่นเองนะครับทุกท่านแต่ถ้าหากว่าเราหมุนเกลียวเข้าไปจนสุดนะครับหมุนเข้าจนสุดเนี่ยนะครับมันจะตัดเร็วนะครับเพื่อนๆอ่ะก็พิจารณาเอานะครับสำหรับท่านใดที่จะทำการปรับตั้งโช้คให้มันโช้คช้า โช้คเร็วโช้คนานโช้คน้อยก็แล้วแต่ความสะดวกเลยนะครับเพื่อนๆนะ โดยปกตินะครับนี่ก็คือโช้คนะครับในขณะที่เครื่องยนต์เย็นนะครับมันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆแต่ทีนี้นะครับถ้าหากว่ากรณีที่เราตรวจเช็คแล้วโช้คของเราเสียหายนะครับต่อตรงแล้วโช้คไม่ยืดตัวออกมานะครับเรามาดูวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นง่ายๆเลยนะครับให้เพื่อนๆหมุนเกลียวออกมาแบบนี้นะครับนี่ตอนนี้สปริงมันอยู่ตรงนี้นะครับจำดีๆนะครับนี่นะครับสปริงมันอยู่ตรงนี้นะครับอ่าดูสปริงดีๆนะครับวิธีการแก้ไขนะครับอ่า นะครับทีนี้นะครับเรานะครับก็จะ กลับด้านสปริงนะครับกลับด้านสปริงยังไงนะครับปกติสปริงเป็นตัวดันดันลูกโช้คคืนนะครับปกติสปริงดันลูกโช้คคืนแต่ทีนี้เราจะเอาสปริงไปใส่ข้างในแทนนะครับนี่เราจะสปริงมาใส่ข้างในแทนแบบนี้นะครับโดยปกตินะครับสปริงมันอยู่ข้างนอกแบบนี้ นะครับโดยปกติสปริงมันอยู่ข้างนอกนะครับแบบนี้เลยนะครับแต่นะครับเราจะเอาสปริงไปไว้ข้างในนะครับเพื่อที่จะดันลูกโช้คให้ปิดน้ำมันกับอากาศอยู่ตลอดเวลานะครับนี่โดยปกติมันอยู่แบบนี้นะครับอ่าสปริงจะทำหน้าที่ดันให้มันยกนะครับแต่ทีนี้นะครับเราจะใช้สปริงเป็นตัวดันให้มันปิดอยู่ตลอดเวลาโดยนะครับเราจะเอาสปริงมาใส่ข้างในนะครับเพื่อนๆนะจากเดิมอยู่ข้างนอกเรามาใส่ข้างในแบบนี้ นะครับพอเราใส่ข้างในเข้าไปแล้วเราก็ประกอบกลับเลยทีนี้เราก็ไม่ต้องทำการต่อสายไฟนะครับเมื่อเราทำการปิดโช้คหรือว่าอุดโช้คในลักษณะแบบนี้แล้วเราไม่ต้องไปต่อสายไฟนะครับอ่าไม่ต้องไปต่อสายไฟของวงจรโช้คเลยนะครับเพื่อนๆก็ประกอบเข้าไปแล้วก็อ่ายึดเข้าไปกับคาร์บูเรเตอร์ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับเราเป็นการปิดตายระบบโช้คหรือว่าวงจรโช้คสำหรับรถที่สตาร์ทติดง่ายอยู่นะครับเพื่อนๆนี่แหละนะครับอ่าเราก็มีวิธีการแก้ไขมาฝากเพื่อนๆนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ทำให้รถของเรานะครับอ่ามีอาการเร่งไม่ขึ้นควันดำสำลักน้ำมันนะครับกินน้ำมันด้วยนะครับเพื่อนๆนะก็อ่าเนื่องมาจากลูกโช้คนี่แหละนะครับเพื่อนๆนะ
นอกจากเรื่องของลูกโช้คแล้วที่ทำให้รถกินน้ำมันนะครับ ก็ยังมีเรื่องของอ่าไส้กรองอากาศเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ดังนั้นอยากให้เพื่อนๆนะครับทำการตรวจเช็ค อ่าไส้กรองอากาศของเพื่อนๆด้วยนะครับ เพราะว่ารถในตระกูลคลิกแอร์เบดนะครับมีองค์มีโออย่างนี้นะครับ ไส้กรองจะอยู่บริเวณล้อหลังจะดูดฝุ่นเข้ามานะครับไส้กรองจะอุดตันเร็วนะครับเพื่อนๆดังนั้นให้ทำการตรวจเช็คเรื่องของไส้กรองอากาศด้วยเพราะว่าถ้าอากาศไม่เข้านะครับถ้าอากาศไม่เข้ารถมันก็จะกินน้ำมันนะครับมันกลายเป็นรถส่วนผสมหนารถมีควันดำได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆดังนั้นให้ทำการถอดนะครับตรวจเช็คเรื่องของกรองอากาศด้วยก็แล้วกันนะครับทุกท่านนะอ่าอย่าลืมอย่าพลาดก็แล้วกันเรื่องของไส้กรองนะไส้กรองเดิมติดรถจะเป็นแบบเปียกนะครับในรถออโต้นะครับทุกรุ่นเลยนะครับถ้าแบบแห้งไม่ใช่แล้วล่ะเป็นของเทียมนะครับเพื่อนๆอ่ะก็พิจารณาเอาจะแท้จะเทียมนะครับมันก็ยังดีกว่าไม่ใส่นะครับทุกท่านนะ เอาลำดับต่อมานะครับเรื่องของอ่าไส้กรองอากาศผ่านไปนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องของคาร์บูเรเตอร์กันบ้างอันนี้ยกตัวอย่างนะถือข้าวบูยังได้บุเก่ามา ทายพี่น้องเบิงนะครับเรื่องของคาร์บูเรเตอร์นะครับ คาร์บูเรเตอร์เนี่ยมักจะมีปัญหาอยู่ในหลายๆจุดด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับน้ำมันภายในคาร์บูเรเตอร์นะครับมันสูงเกินไปถ้าระดับน้ำมันสูงเกินไปก็มีโอกาสที่จะไหลล้นมาตามรูต่างๆบริเวณหน้าและก็หลังคาร์บูเรเตอร์นี่แหละนะครับเพื่อนๆนะมันก็จะไหลเข้าไปห้องเครื่องนะครับมันก็ทำให้รถของเรามีอาการสำลักน้ำมันอ้วกน้ำมันนะครับควันดำเร่งไม่ขึ้นกินน้ำมันได้เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นก็ให้ทำการตรวจเช็ค ระดับน้ำมันภายในคาร์บูเรเตอร์ด้วยนะครับระดับน้ำมันก็นะครับไม่ควรจะเกินไม่ควรจะเกินฝาตรงนี้นะครับของคาร์บูเรเตอร์นะ อีกส่วนหนึ่งของคาร์บูเรเตอร์นะครับที่ทำให้รถของเรามีอาการควันดำกินน้ำมันนั่นก็คือตัวเสือเข็มเร่งนะครับเสือเข็มเร่งคือตัวไหนนะครับเสือเข็มเร่งก็คือตัวที่อ่า ตัวบูทที่เข็มเร่งสวมลงไปอย่างที่เพื่อนๆเห็นในภาพอันนี้เป็นคาบูของอ่าสเตล่านะครับ เนี่ยเข็มเร่งมันสวมลงไปตรงไหนตรงนั้นแหละนะครับเขาเรียกว่าเสือนมหนูนะครับเสือนมหนู ของรถออโต้มักจะสึกหรอนะครับอของคลิกของมีโอมักจะสึกหรอถ้า ตัวนี้สึกหรอนะครับอาการก็จะอ้วกน้ำมันสตาร์ทติดยากนะครับเพื่อนๆนะคล้ายๆกันกับอาการเครื่องยนต์หลวมแต่ว่าตัวนี้มันจะออกเป็นควันดำนะครับเพื่อนๆดังนั้นให้เพื่อนๆทำการตรวจเช็คด้วยนะครับว่าเสือเข็มเร่งนะครับกับเข็มเร่งของเรามันหลวมเกินไปหรือไม่นะครับอ่าก็ให้ไปทำการตรวจเช็คแล้วกัน และสิ่งสุดท้ายที่เพื่อนๆควรที่จะทำการตรวจเช็คนะครับเรื่องของก๊อกน้ำมันนะครับก๊อกน้ำมันของ Honda Click นะครับจะมีสายน้ำมันอยู่ อาจะมีสายนะครับอยู่สองสายนะครับ บริเวณแป้นคอรีดสายหนึ่งนะครับ เป็นสายระบบบำบัดไอเสียนะครับ อีกสายหนึ่งมันจะต่อเข้ามาที่ก๊อกน้ำมันให้ลองเอาปากดูดดูนะครับว่ามีน้ำมันลงมาที่สายดูดไหมนะครับ ถ้าก๊อกน้ำมันเสียน้ำมันแอบลงมาทางสายดูดสายแวคคัมเนี่ยนะครับ น้ำมันมันจะไหลเข้าเครื่องเลยนะครับ ควันจะดำรถจะเร่งไม่ขึ้นรถจะมีอาการกินน้ำมันเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆดังนั้นให้ทำการตรวจเช็คด้วยนะครับอ่ามันจะมีสาย สายอ่าแวคคัมสองเส้นอยู่บริเวณคอรีดนะครับ บริเวณคาร์บูเรเตอร์เป็นสายยาวๆนะครับ โค้งมาทางด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับ เส้นหนึ่งนะครับ ไปที่ตัวบำบัดไอเสียตัวนั้นไม่ต้องไปยุ่งนะครับ อีกเส้นหนึ่งมันจะไปที่ก๊อกน้ำมันนะครับ เพราะว่าก๊อกน้ำมันของคลิกแอร์เบดนะครับอ่ามี โอ หนึ่งสองห้า พวกนี้นะครับ จะเป็นก๊อก vacuum นะครับ ถ้า ก๊อกน้ำมันเสียน้ำมันมันจะแอบลงสายดูดแล้วก็ไม่ผ่านคาบูนะครับ มันจะไหลเข้าเครื่องเลยนะครับเพื่อนๆนะ อันนี้ก็ไปพิจารณาดูนะครับเพื่อนๆเอานะครับ ในคลิปนี้ก็เอามาแนะนำเพื่อนๆเพียงเท่านี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีครับ